ดีค่ะฝน GNR wellness นะคะ วันนี้ฝนจะมาแนะนำหัตถการในส่วนของการนวดหน้ายกกระชับนะคะ กดจุดแล้วก็ทำให้หน้า V shape นะคะ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะคะ 1 คนที่มีปัญหาแก้มยุ้ยนะคะฝนต้องบอกเลยว่าฝนเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีปัญหาในเรื่องของต้องบอกว่าเด็กๆเนี่ยหน้าบานนะคะ มีแก้มแล้วก็มีเหนียงนะคะ แต่ว่าถ้าเราดูแลนะคะในส่วนของหน้าเนี่ยสังเกตว่าแต่ก่อนเนี่ยฝนจะอ้วนมากนะคะ เป็นคนมีแก้ม อันนี้คือรูปเดิมหมดเลยนะคะ ก็คือเวลาทำพวกนี้เนี่ย มันจะเป็นการยกกระชับโดยที่เราจะใช้เทคนิคการนวดแบบญี่ปุ่นนะคะ การนวดแบบญี่ปุ่นเป็นยังไง ก็คือเขาจะเน้นในเรื่องของการดึงกล้ามเนื้อใบหน้า หรือว่าหน้าที่มันล็อกมันค้างต่างๆนะคะ ให้ยกกระชับจากภายในนะคะ ไม่ใช่แค่การนวดให้ครีมซึมนะคะ ของเราจะเป็นการยกทั้งหมดเลยรวมถึงการกดจุดเดนน้ำเหลืองนะคะ การกดจุดเดนน้ำเหลืองหน้าของคนเราเนี่ยจะมีน้ำเหลืองอยู่ สังเกตว่าบางท่านหน้าบวมนะคะ ก็คือเกิดจากการคั่งของน้ำเหลืองที่ไม่ระบายนะคะ การนวดของเราเนี่ยจะช่วยระบายน้ำเหลืองได้ด้วยนะคะ รวมถึงทำให้ผิวเนี่ยมีเลือดฝาดโดยการดึงเลือดนะคะขึ้นมา หลังจากที่ลูกค้านวดเสร็จแล้วเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าร้อนๆอุ่นๆที่ผิวหน้านะคะ การที่ร้อนๆอุ่นๆที่ผิวหน้าเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการเขาเรียกว่า blood circulation ในส่วนของหน้านะคะ ผิวก็จะมีเลือดฝาด 2 ก็คือในเรื่องของไขมันที่อยู่ในหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะเกิดการละลายหรือว่าเล็กลงและผิวแล้วก็กระชับขึ้นนะคะ ในส่วนของคอลลาเจนแล้วก็อีลาสตินเนี่ยจะถูกกระตุ้นได้ด้วยนะคะ เพราะว่าการนวดของเราจะไม่ได้การเป็นการนวดเบาๆ แต่ว่าของเราเนี่ยจะไม่ได้หนักจนเกินไป และไม่ได้เบาจนเกินไป แต่สามารถทำให้หน้าของคุณเนี่ยยกกระชับขึ้นมาได้นะคะ ในส่วนของตัวไบโอโดก้านะคะ ก็คือเราใช้ผลิตภัณฑ์ของไบโอโดก้าตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์เขาเรียกว่า for professional use only นะคะ ก็คือไม่ได้มีขายทั่วไปนะคะ จะใช้สำหรับผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่า หน้าของคุณจะแพ้ไหม จะมีผื่นไหมหลังจากที่ทำนะคะ เพราะว่าเรา confirm ได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ที่เราใช้เนี่ยมีประโยชน์ฝ้ากระเนี่ยลดลงได้ทันทีนะคะ รวมถึงผิวไม่มีอาการแพ้แน่นอนนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์นำเข้าจากประเทศเยอรมันนะคะ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยประโยชน์นอกจากในเรื่องของการยกกระชับ V shape แล้วเนี่ยบางท่านกังวลในเรื่องของหนังตาตกนะคะ พอเราอายุมากขึ้นเนี่ยสิ่งที่กังวลก็คือร่องแก้มนะคะ ตาตกตัวนี้เราสามารถยกกระชับตัวหนังตาให้ขึ้นได้ เพราะว่าอย่างบางท่านต้องบอกว่าอายุ 40 ปีไปแล้วเนี่ยจะมีในเรื่องของชั้นหนังตาที่มันพับลงมานะคะ ตัวนี้เราสามารถที่จะยกกระชับขึ้นในส่วนของหนังตาตรงนี้ตรงคิ้ว แล้วก็ถุงใต้ตาจะเห็นได้เลยว่าบางท่านที่มีถุงใต้ตานะคะ ในการทำครั้งแรกเนี่ยจะลดไปประมาณ 30-40% และหลังจากนั้นเนี่ยควรที่จะดูแลต่อเนื่องเรื่อยๆค่ะ ในเรื่องของการยกกระชับนะคะสำหรับท่านที่อายุ 40 ปีบวกขึ้นไปเนี่ยฝนแนะนำว่าบางท่านไม่เคยดูแลเลย ก็อาจจะมาบ่อยนิดนึงในช่วงแรกก็คืออาทิตย์ละ 1 ครั้ง หลังจากนั้นก็ค่อยถอยออกไปเป็น 2 อาทิตย์ครั้ง 3 อาทิตย์ครั้ง แล้วก็เดือนละ 1 ครั้ง เมื่อหน้าเราเข้ารูปแล้วเป๊ะแล้วนะคะ เราก็มาเมนเทนอย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้ง เพื่อเป็นการผลัดเซลล์ผิวด้วย เพื่อเป็นการดูแลทำให้เลือดสูบฉีดไปที่หน้า นอกจากเราจะไม่ได้นวดแค่ในส่วนของหน้าอย่างเดียวนะคะ ที่ GNR wellness ของเราจะนวดในช่วงของคอบ่าไหล่นะคะ ด้วยในเรื่องของศีรษะด้วยเพื่อให้เลือดเนี่ยสูบฉีดนะคะ ไปได้ดีทั่วทั้งร่างกาย อีกทั้งเราจะไม่ใช้เตียงธรรมดาในการทำหัตถการตัวนี้นะคะ ก็คือเราจะมีการนอนบนเตียงหินหยกร้อน และตัวหินอัญมณี7สีของเรานะคะ เพื่อให้ร่างกายเนี่ยเกิดการอุ่นคลาย เพราะว่าบางท่านเนี่ยปวดคอบ่าไหล่เลือดก็จะวิ่งไม่ถึงหน้านะคะ การนวดของเราจะเป็นการทำหัตถการบนเตียงหินหยกร้อนนะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์ของไบโอโดกาของประเทศเยอรมัน เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกไม่มีแพ้นะคะ แล้วก็พิสูจน์ได้ในครั้งเดียวนะคะ แนะนำให้มาทดลองกันดูก่อนนะคะ สักหนึ่งครั้งลองดูแล้วจะติดใจค่ะ